สู้ครับอีกนิดเดียวครับ สู้อีกนิดครับ จะได้สิ่งนี้นะครับผม อีกไม่นานครับทุกคนจะได้เห็นผมเต้นท่านี้ครับ หวังว่านะ หวังว่าทุกคนจะได้เห็นผมเต้นท่านี้นะครับ
มันพวกงามๆเนี่ยมันบ่ทันได้แก่ได้ครับ
ไม่ว่าเขาเจ้าแซ่บ
ว่าก็ไปเบิ่งแป๊บเดียวสิ
Elite Hero Elite Hero อิ Hero อิ Hero อิ Grandmaster ซึ่งมัน โอ้โห มันเรียกได้ว่ามันจะยากพอสมควรเลยนะครับ มันน่าจะยากพอสมควรเลยนะครับ ดูแล้วนะ ยากพอสมควรนะครับ ดูแล้ว Heroic นะครับ ของ 4v4 นะ 4v4 ผมไม่เก่งครับ ผมแบบว่าต้องโดดร่มค่อยเก่ง แต่ว่าเล่น 4v4 ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ เพราะ 4v4 มันเล่นง่ายครับ โอ้ยาพานนี่ก็แจกเยอะเหมือนกันนะ ของฟรีครับ ของฟรีแต่ก็ไม่ได้แบบว่าถาวรอะตอนนี้อยากได้ปืนถาวรอะเขาบอกว่าร้อนปืนถาวรมากเลยตอนนี้โดด โอ้โห โดดอย่างสูงอะ มาถึงใครหมายถึงเพื่อนนะครับ ดูแล้วเพื่อนมันไว้ใจอยู่ เฮ้ย ล่างล่างล่างโอ้โหเต็มหัวเมื่อกี้ผมยิงเต็มหัวเลยหัวเต็มๆครับเมื่อกี้โดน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 โอ้โหเต็มหัวธรรมดาที่ไหนหัวได้แทบทุกปืนครับ ผมเนี่ยโอ้ยโอ้โหโดนคนก็ยากครับยากยากยากเลือดน้อยด้วยไม่ชุบด้วยนะไม่ใช่ไม่ชุบสิไม่ฮิวนะครับไม่ปั๊มยาก่อนนะครับไม่ปั๊มยาก่อนถึงด่านนี้แล้วก็อาจจะเอา AK ก็ได้ AK ก็ดึงหัวเป็นนะครับ AK ผมก็ดึงเป็นนะครับเก็บเงินไว้ดีกว่า
บริษัทสีแถวไหนครับ
แถว บอกว่าแถวทางเรียบไปทางท่าพระ
โหโดนนะน่ะโดนนะน่ะ
สีท่าบาท สีท่าบาท
ปั๊มยาก่อนครับเจ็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 บจังหวะนี้ น่าจะคนนะครับถ้าไม่ใช่เนี่ยโอ้โหน่าจะตบได้เลยนะ เฮียคาไปแล้ว ตอนนั้นเพื่อนยังไม่ล้มนะ ครั้งนี้เลยกันโอเค ล้มเรียบร้อยครับ ฟ้าใสอีกแล้ว ซื้อเกาะดีกว่านะซื้อเกาะ 3เนี่ยน่าซื้อนะ ซื้อไปสิ ซื้อบอกเลย นี่ ให้มันจัดเต็มหน่อยให้มันจัดเต็มหน่อย แต่เขาอาจจะซื้อแบบลูกซองซองควง ซองยาวอะไรอย่างเงี้ยได้ก็ได้นะ
นี่แล้วจุดบอดมันบอก งานที่ไพ่เสียงผู้ดี
เรายืนโถงโถงเกินไปเราโถงเกินไป โอ้โหเขา มาเหนือนะ เขาเล่นอย่างนี้มาเหนือนะเนี่ย เจ็บเหมือนกันครับเจ็บเหมือนกัน ต้องไปให้ใกล้ที่สุดครับ โอ้โหมันหัวไม่ขึ้นอะไรวะ ผมโหลเลยเนี่ยแทบที่โหลเลยนะเนี่ย ท้อนะท้อ แทบโหลเลยอ่ะ เอา UMP มาดึงหัวแล้วกัน เอา UMP มาดึงหัวครับโอ้ skin หายหมดแล้ว UMP ไม่มี skin แล้วครับ UMP โหดึงไม่โดนเลย ดึงไม่ขึ้นดึงไม่ขึ้นโอ้โหเจอสองตัว ดึงไม่ขึ้นอ่ะ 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 โห skin หายแล้วแบบดึงไม่ขึ้นเลยครับหัว ดึงไม่ขึ้นเลย แปลกมาก แปลกจุงทำไมมันดึงบอกขึ้นเลยทำไมมันดึงบอกขึ้นเลย จะมีคนเชิญมาไหมน้อ เฮ้ย อ้าวฟ้าใส เชิญมาแล้ว เข้ามาในห้องครับฟ้าใส มาครับ เริ่มเกมเลย yes บอกเลยครับ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วระดับผมอะ ผมบอกเลยฟ้าใสแล้ว ผมบอกเลยว่าตานี้น่าจะชนะได้ easy นะครับ มันไม่ให้มันเป็นปืนมั้งวะ ฮะ เฮ้ย มาเป็นฝูงเลยอ่ะ เฮ้ยตัดตรงนี้กัน เฮ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้เอาตัวนี้ให้ได้ เดี๋ยวเราเข้ารอบครับเดี๋ยวเราเข้ารอบตรงนี้เลย บุกบุกโดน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 เจ็บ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  สูวิ่งไล่ฟันเลย ซับซับเออโดนโดนโดนเออเออเออเจ็บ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  เจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บจังหวะนี้คือเขาเจอเขาไปบวกนี่ไม่ไหว โอ้โหโดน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  โอ้โหโดนอะ ไม่ไหวอะจังหวะเนี้ย เนื้อยิงไม่ได้ค่อยได้เล่นอีก โอ้โทษเพื่อน อะไรวะ อะไรวะ งงเลย อะไรวะ โอ้ โอ้ เลย ไม่ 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 เตียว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 เฮ้ยฝึกดิเพียนโอ้ มันหมดเลย เข้ามาเนี่ย ไม่อยากโมโซ่ตัวเหลงโอ้โหโดน โอ้โหไม่ไหว ไม่ไหวเลยจริงๆนะจ้า ไม่ไหวจริงๆจริงๆไม่ไหวไม่ไหว เมื่อกี้โดนทั้งหน้าโดนทั้งหลังอะไม่ไหวครับ นะปืนนี้แหละ ไหว ชิวแน่นอน 1 2 1 ปุ้ยปุ้ย ไปแล้วไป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  คุ้มกันทุกคนด้วยนะหลวงพ่อ โอ้โหตายเร็วมาก ตายเร็วเวอร์ เร็วเวอร์เร็วเวอร์เดี๋ยว mark ทุกคนเออนั่นแหละ เออนั่นแหละ โอ้ ฮ่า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  ตายแล้วมาก มันจะไม่ไหวอ๋อนั่นเนี่ยว่าแล้ว บอกไหวอะบอกไหว บอกไหวอีลี่เด้ สู้อะยังไงก็ต้องจริงก็ต้องยังไงก็ต้องแบบว่า เอาเขาให้ได้ครับยังไงก็ต้องเอาเขาให้ลงอะไม่งั้นก็อ๋อ ไม่สู้ก็ตายใช่นะ ไม่สู้ไม่ต้องสู้นะไม่เกี่ยว ปวดคอ อยากนอนเล่นอ่ะ อยากนอนเล่นหนึ่ง ไม่ขอ นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้ย เอา ยิงไม่ออก ทำไมยิงไม่ออกอ่ะ เมื่อกี้ โอ้โหทำไมมันยิงไม่ออก ออกจากห้องเลยนะเนี่ย มีคนหนึ่งอยู่มา6 ปีแล้วเหรอ นานเหมือนกันนะ ไปไต่แรงใหญ่ดีกว่า โอ้โหมีแต่คนอยู่ไอวีมีแต่คนดูไดมอนด์อะ ทีมผมอะ ธรรมดาที่ไหนอะ แผนที่เสบียง ชุดบุยพาส ไม่ต้องมีหรอกชุดบุยพงบุยพาสแล้วนะ อยากได้ชุดไทยขึ้นแรงแดงนะอยากได้ชุดแรงแดงเหมือนแต่ก่อน ชุดแรงแดงแบบแต่ก่อนเนี่ยคือแบบเท่เท่กว่านี้อีก มันตึงจ้าดขนาดเกิน มันเกินเบอร์ น่า ชีบีบีปีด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  เอ็นไซนาโน ไซกากอย โอ้ไม่กล้าไปเลยถอยก่อน ถอยก่อนแล้ว ต้องคุมกันเพื่อนต้องคุมกันเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา ยังก็ต้องเข้าวงแล้ว ไปจ้า สวัสดีจ้านายจ้า โอ้โหแรงอ่ะ แรงอะไรขนาดนั้นเคียว เคียวเกียวซ่า ไม่ไหวไม่ไหวนั่นไง โอ้ย แต่เขาไม่ใช้เคียวนะรู้เรื่องเลย ย้อนเพื่อนย้อน ใจอย่าบอกกับมันยังสั้น อย่าเอาไว้อย่างนั้นโชุบไป โอ้ โห โอ้โหเคียวแรงเกินไปเปล่าอ่ะ nerf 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 บอกเกมอาโตเลย nerf nerf เดี๋ยวนี้เลย บัดซอบเลยอะเคียวอะ บัดซอบบัดซอบเลยบัดซอบเคียวเลย โอ้โหงองแงงอยู่คนเดียวสิ ใช้เคียวโอ้โหก็แรง ไม่อ้างเลยกัน เราจะไม่ ใจร้อนไปนะ ไปดีกว่าทางนี้ดีกว่า ทางนี้ไม่ช่วยเลย โอ้โหปืนอะไรครับนั้น ปืนอะไรอ่ะ AK นั้นนี่นะ ไม่ใช่ปืนนี้นี่นะ โอ้โห ป้าปื๊ดเดียวตาย What the hell ปื๊ดเดียวครับปื๊ดเดียวเท่านั้นครับตายเลย ปื๊ดเดียวนี่คือแตก ไอ้มีสิทธิ์ตายได้ ใจเย็นใจเย็น นี่แหละผมบอกว่าผมเล่น 4v4 ไม่เก่ง โอ้ย โอ้เพื่อนไปตายแล้วตัวนึง ตายแล้วคนนึงครับเพื่อน ผมไม่กล้าไปเลยอะ โอ้ระยะไกลอย่างเดียวเลย เร็วมาก่อน เอาไอ้วอลนี้ให้แตก ไป รออยู่นะ แตกนะ เดี๋ยวชุบชุบชุบ เร็ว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  เอา ช่วยสิจ้าเร็ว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  เอาสู้ ตรงกลางสู้ได้ไหม ล้มหนึ่งครับ งอมอน ก็ล้มไม่เป็นไรหรอก เราอีซิกิวิชิอะไรได้เลย เราจบได้ครับเราจบเป็นครับ โอ้ เกือบนะน่ะ เกือบนะ นี่เล่นสุดยอดแล้วนะเนี่ย นี่เล่นตั้งใจสุดแล้วเนี่ย ยังไม่ตายก็ยินดีกับ จะสู้ครับ ยินดีกับเขาด้วยนะครับก็ ตายยากจริง แต่ละคนแต่ละตัว จะลากหัวนี่มันก็ยากหน่อยอะเนาะ แต่ตานี้จะไม่แต่ตานี้เขาน่าจะไม่แพ้ง่ายๆเหมือนกันครับ ผมนะ ผมว่าผมน่าจะไม่แพ้ง่ายๆเหมือนกัน โอ้ยเขาแบบปั้งเดียวลั่นใส่ ผมเลยอ่ะ เขาโค้แบบไม่ไหวอ่ะ เอ้ยเราได้ตัวหนึ่ง วางระวังระวังระวังหลังระวังหลัง ระวัง อัดตัวอัดตัว อัดตัวก็มีหัวใจ What the มาเร็วมาเร็ว ไม่ทันตายเหมือนเดิม จะเจอของจริงเลย จะรู้ว่าของแท้เป็นจังได มา ตายไม่ตายไม่รู้อะ อยากรู้ว่าจะปีศาจขนาดไหน อย่ารอบหลังนะ เฮ้ยโดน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  โดนตายวอ ไม่ตาย ไม่ตายก็ต้องตายนั่นไง ผมเชื่อแล้วกาแล้ว yes ชนะได้สักที โอ้ โห เราจะตายแล้วตัว ไม่ให้หายใจหายคอ โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยกว่าจะตายแต่ละตัวเนี่ย หายใจไม่ทันเลยโอ้โห ไอตัวนั้นอะ ไม่รู้นะทำไมเมื่อกี้ช้าด้วย เมื่อกี้อืดมากเลยครับ เปิดตัวแรกไปก่อน ตัวนี้ต้องตายไม่ตายโอ้ยเรียบร้อย น่าจะไม่ไหวแล้วครับ น่าจะไม่ไหวละ ไม่ต้องชุบผมหรอก คิดว่าตายนะ อาจจะตายก็ได้เลย ไหว ไหวอยู่ไหวอยู่ ผมแล้วเป็นตะไหวอยู่นะ โอ้ไม่ไหวเหมือนเดิม โอ้ยจังหวะนั้นผมไม่น่าไปลั่นเร็วเลย โอ้โห เล่นแรงใหญ่เถอะนะ ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย ไปออกดีกว่า ให้เขาเล่นกันสองคนแล้วกันเนาะ ผมว่าสุดมากอะผมแบบสุดมากอะ ผมทำมาโคตรสุดเลยนะ ครับยังเหนื่อยอะ แบบเหนื่อยมากอะ ไม่เข้าใจทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้อะ เหนื่อยเหนื่อยจริงๆนะเหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยจริงๆนะ หาน้ำนี่นะครับ พอดีเลย จะขึ้นไดไอวีได้ไหม ก็ครั้งนี้แหละครับ ขึ้นไม่ได้ก็สู้ สู้ไม่ได้ก็ตายแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องสู้ไง ไม่สู้ก็ตาย เหตุผลแค่นี้แหละ ไม่สู้ไม่ต้องเล่นถูกไหม ตืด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 ไม่ใช่ เขาจะออกทางไหนอ่ะ เปล่า อุ้ยผิดปืนผิดปืน ผิดปืนก็ชีวิตเปลี่ยนนะครับ แบบดูอืดๆนะ มันดูอืดๆไม่รู้ มันเหมือนแต่ก่อนผิวเหลือเกิน โอ้โหแต่ก่อนมันผิวกว่านี้นะ ตอนนี้มันคืออืดๆว่า ตอนนี้มันคืออืดๆเนาะเอ้ยอ๋อ อ๋อดีจริงๆเลยยิ้มหวานนี่กับปืนที่เราเห็นครับ ตอนนี้ยิ้มเลยอ่ะยิ้มหวานอ่ะ ปืนนี่แบบ สุดยอด แต่ถ้าเราเจอปืนช้าก็ยากเหมือนกันครับที่จะเอาชนะนะ ก็นะครับเรามีปืนชาร์จแล้วนะครับก็คืออะไรนะคิสเวกเตอร์นะครับผม โอเค เราก็จะยื้อไว้ ไว้โดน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 ตั้งไอ้บอโอ้ยกว่าจะตั้งไอ้บอได้แต่ละครั้ง โอ้ยกว่าจะตั้งไอ้บอได้ ทำไมมันอืดจังเลยเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้าเชื่อผม เดี๋ยวครั้งหน้าเชื่อผมนะครั้งหน้า